ผสมตะกี้ลงไปที่หลุมเลย
เติมวัสดุ
อ่ะ เติมลงหลุมเป็นตัวอย่างหน่อย แล้วหมดนี่แหละ ทีนี้เวลาใส่ตรงนี้มันจะไม่เปลืองเหมือนลงเข่ง มันจะไม่เปลืองเหมือนลงเข่ง
บ่เปลือง เออเนาะ
ใส่เต็มเลยครับ
เต็มหลุม
อ้าว ลองเติมดู เอา
อ่ะ เริ่ม ใครจะเติม
ไม่เปลืองดิน ถ้าใส่เข่งเปลืองดินเยอะ
ก็มีแต่สมาชิกเรา
เห็นไหม นิดเดียวเอง
เอาให้เต็มนะ
เข่งหนึ่งได้สามหลุม สี่หลุม
ก็พอบ่เปลือง
เข่ง
หนึ่งเนี่ยต้องหมดหลาย
ได้สี่หลุม
เข่งหนึ่งได้ห้าหลุม อาจจะไม่เต็มเท่าไหร่ อาจจะเข่งหนึ่งประมาณสี่หลุม
นี่หลุมแรกนะ
มันจะประหยัดกว่าวิธีนั้นประมาณครึ่งหนึ่ง
เข่งมันใหญ่ไง
แต่นี่เฮาศัตรูพืชมันสิบ่หลายกว่าของเฮาลงแนวนี้
มาปะ โอ้ย เดี๋ยวเล็บเสีย เดี๋ยวเล็บเสีย
จับเงินแสนเลย
อยากได้อยู่ที่เราอะ มันยังบ่ทันได้ ไม่เจาะแล้ว เจาะหมดเลย
เจาะจริงเหรอคะ
มีคนอยากลองเจาะแต่ว่าไม่กล้า
กลัวมันเข้าเท้า